สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม วันนี้อยู่กับชุดเซตแท้งน้ำหอสูงนะครับผมเซตนี้เราจะส่งมอบงานให้ลูกค้าแล้วนะครับผม เซตนี้ลูกค้าจะใช้ในครัวเรือนนะครับ เป็นฟาร์มนะครับ อันนี้บ้านพักคนงานนะครับฝั่งนี้นะครับ เราจะดึงน้ำขึ้นจากตัว submerse นะครับบ่อบาดาลก็ขึ้นถังตัวนี้ความสูงของตัวแท้งน้ำจะอยู่ที่ สี่ เมตรครับผมเซตนี้รับถังขนาดที่ สี่พัน ลิตรนะครับ ตัวโครงสร้างนี่จะถักออกเป็นสองชั้นนะครับผมตัวชั้นบนก็ มีตัวถักคอรัดคอด้านล่างด้วยนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับเซตนี้ นะครับ เนื่องจากน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ งานแต่ละแบบเราจะออกแบบให้ลูกค้าเพื่อความมั่นใจเลยนะครับผมตัวนี้ โครงสร้างตัวนี้นี่นะครับสูงที่ สี่ เมตรนะครับถัง สี่พัน ลิตร แล้วก็หลังคาจะเป็นตัวโซลาร์เซลล์เลยนะครับผมเซตนี้ใช้สามแผงนะครับผมเป็น submerse ขนาด หนึ่งแรง เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมพร้อมระบบลูกลอยนะครับทำงานระบบอัตโนมัติเลยนะครับผมตัวนี้ น้ำอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม คิวนะครับน้ำบ่อนี้เป็น submerse บ่อน้ำน้อยเราเลือกใช้ submerse ที่ ดูน้ำลึกนะครับไม่แค่อยู่ที่ร้อยนะครับหย่อนลงไปที่ หกสิบ เมตรนะครับตัวนี้ดูดขึ้นแทงน้ำตัวนี้ต้องใช้เวลาในการที่จะดูดขึ้นนานนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำอยู่ลึกนะครับกำลังรอบนี้ต้องอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน นะครับตัวตัว submerse จะดูดขึ้นแทงน้ำได้ ตัวนี้มีระบบลูกลอยให้เรียบร้อยนะครับแผงตัวนี้เป็นแผง สี่ร้อย วัตต์เลยนะครับเราใช้แผง สี่ร้อย วัตต์แผงนี้รับประกันไฟอ่อน ยี่สิบ ปี นะครับ ตัวถังรับประกัน สิบห้า ปีเป็นถังแกรนิตนะครับผมอุปโภคบริโภคได้นะครับอย่างดีครับผม โครงสร้างตัวถักเนี่ยครับตัวโครงฐานเนี่ยเราเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับ ตัวฐานรากเราวางเพจเรียบร้อยนะครับเราจะไม่ได้ฝังครับเราจะวางเพจให้งานเราสวยงามแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม นี่ครับเราวางเพจให้ นะครับเพราะนั้นเหล็กไม่มีโดนความชื้นแน่นอนครับผม นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอน ครับ ตอนนี้ลงเสาเข็มอยู่ที่ สิบสอง ต้นนะครับเสาเข็มเจาะนะครับแข็งแรงทนทานเลย นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมงานโซลาร์เซลล์งานแท้งน้ำนะครับผมเรามืออาชีพนะครับผมงานแท้งน้ำนะครับรับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง ครับผมอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สาม หก นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ครับ ขอบคุณครับ